เบื้องหลังเพลงละลายของพี่อู๋นั่นเองอ้อน
ไม่ทำให้กินก็ไม่ต้องมาอวด
ไม่ต้อง โอ้ตาย สตาร์แบบ เราจะขายรอได้กี่ปี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B smile me ก็อยู่กับอ้ำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเรา react เอ็ม วี ละลายไปแล้วใช่ไหมคะ ใครที่งงนะคะว่าคลิปมันหายไปไหนเนี่ย คือโดน YouTube ตัดค่ะทุกคน ฉะนั้นไปดูในลิงก์ในคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้นะคะ ในต่อๆนั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะมา react เบื้องหลังเพลงละลายของพี่อู๋นั่นเอง ซึ่งมีคนมาให้กำลังใจจะอยู่ในเบื้องหลังนี้ไหม ก็อยากรู้ก็ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนว่ามีออฟโรดไหม ฉันว่ามี แต่ว่าอาจจะแบบแวบๆหรือเปล่า ก็เขาไปให้กำลังใจก็ไม่รู้จะอยู่ในเบื้องหลังหรือเปล่า ก็ไปดูกันดีกว่า เพิ่งเต้นมาเลย เบื้องหลังหัวใจมาก
Good morning ครับ ตอนนี้เป็นเวลายังไม่ถึงแปดโมงนะครับ พวกเราชอบทำงานก่อนเวลามารอ
อืม
รอใคร อ๋อรอ
วันนี้มาถึงกี่โมงครับ
วันนี้มาถึงเจ็ดโมงห้าสิบครับ
อ่า
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า โอเค
แต่ว่ามาดูเดินเดินดูเรื่อยๆครับวันนี้พร้อมมากตื่นเต้นกับ เอ็ม วี ตัวเองเหมือนที่เป็น เอ็ม วี จริงๆ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราถ่ายแค่ลายซิงเนาะแต่ครั้งนี้เราดูแบบ เราดูจริงอ่ะ เออแต่น่าตื่นเต้นนิดนึง
อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายแบบกับพี่โยชิค่ะ
นะครับ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับ
อุ๊ย ยังไม่ได้กินข้าวพอดีเลย ทรงนี้ทรงนี้ เปิดวิว ทรงนี้คือแบบ ต้องไหว้ ดีมาก ว้าวชุดนี้ชุดนี้ชุดความแบบ ละลายน้ำแข็ง
นี่เป็นห้องที่ทำให้แบบ น้ำแข็งละลายอะไรเงี้ยอยากให้แบบความนิ่งๆของเรามันสามารถทำให้น้ำแข็งละลายได้
เวอร์
อุ้ยหล่อนะ
ดีอันนี้หล่อถูกต้อง
อีค่ะขายหล่อได้แป๊บเดียวอ่ะ เอาตาย ร้อนมาร้อนมาร้อน
แฟชั่นครับ
แล้วเรามาทำแฟชั่นอยู่แล้วเนาะลุกหน้าเด้ออะไรเราได้เนาะ
มีสะดุดด้วย มันมันรู้สึกเร่าร้อนเลยต้องกินน้ำแข็งเข้าไปสักหน่อย
รสชาติเราพูดถึงรสชาติน้ำแข็งเมื่อกี้ที่กิน เป็นไง
เค็ม ไม่รู้มันพลิกไปโดนพื้นมันหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่รู้ละลายหรือเปล่าแต่ตอนนี้คนดูละลายแล้วนะครับ
ละลายจริงอ่ะว้ายลูกหมีดื้อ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 
เออคิดว่าเนี้ยเออ ใช่งั้นก็รอบนี้ก่อนไป มา เป็นหมดแล้ว ที่ต่อไปจะเต้นแล้วเนี่ย ไม่ทำให้กินก็ไม่ต้องมาอวด
อุ้ย กำลังใจอะแก เชื่อแหละ ว่า ห่างกันไม่ได้เลย เออแล้วดูออฟโรดดีแก
ไป let's go
มันเป็นอื่นไปได้หรอ อีกทีได้ปะอีกทีเดี๋ยวทุกคน คือความน่ารักอะความน่ารักเมื่อกี้มันต้องได้เห็นอีกที มันมันมันรอบเดียวไม่ได้
ที่ต่อไปจะเต้นแล้วเนี่ย
ฉันอยากเห็นความน่ารัก
ไม่ทำให้กินก็ไม่ต้องมาอวด
อ้อน ไม่ต้อง ร้องอะไรอ่ะอืม ปู่ได้เห็นสิ่งนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ได้ว่าโอ้ตาย
ไป let's go สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้
นั่งแบบย้วยๆได้เลยอะ แค่นั้นเลย เออ
Action
หายใจแบบค่อยๆหมดแรง เหนื่อย
อ่ะเดี๋ยวพี่ต้าห์อู๋เหมือนเงยหน้าไว้เงยหน้าไว้ละ
ว้าว โอ้โหสันกรามแบบบาดมากบาดใจ
เดี๋ยวเพลย์แบ็คให้พี่อู๋ดูหน่อยครับ
อุ๊ยโยชิแล้วโยชิแล้ว ชอบมาก
ไล่แบบไล่ความเจ้าเล่ห์ไล่ความกวนเข้าไป
ที่สุดแล้วแก เหมาะสม สำหรับ เอ็ม วี นี้
ไปให้แบบเห็นก่อน
โอ้ยไปเล่นกล้องเหมือนเหมือนแอคเหมือน
เออ มามา เดี๋ยวครับได้แล้วครับ
สตาร์แบบ
ขอบคุณครับ
เราจะขายเราได้กี่วี
สองหนึ่งล่วง โอ้
ฉันเขิน
เมื่อกี้ซีนปาร์ตี้ที่เราถ่ายกัน
ก็ joy มากครับคือต้องบอกว่าแดนเซอร์ joy มากเขากินน้ำองุ่นไปนะครับไปเป็นลังเลยวันนี้สวัสดิการก็คือน้ำองุ่นหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าอย่างหนึ่งก็คือมันเพลงมันสามารถทำให้ทุกคนสนุกได้อะก็เริ่มดีใจแล้วอีกอย่างหนึ่ง
สนุกสนุก
standby แล้วนะครับก็เดี๋ยว ก็ไม่ไปต่อเรียบร้อยเลยนะครับวันนี้ก็ยังไงฝากติดตามต่อกันไปด้วย อ่าเดี๋ยวรอกันแป๊บนึงเดี๋ยวไปเจอกันหน้ากองครับขอบคุณครับ
ครับ ว้าว
พูดได้ว่าเพิ่งเริ่มค่ะสนุกสนุก ก็ หวังว่าจะทำได้ดี
แล้วต่อไปเดี๋ยวจะขึ้นดาดฟ้าแล้วต้องมีเต้นแล้ว
นั่นแหละ จะคิดว่าถ้าผ่านซีนเต้นไปเยอะน่าจะเบาไปแบบเบากว่านี้เยอะตอนนี้ก็คือ พยายามแบบ จำจำท่าอยู่ แต่คิดว่าทำได้ทำได้
ได้ได้สวยมากแบบออกมาดี
เท่าที่คิดว่าโยทำได้โยคิดว่าโยทำได้
ไปดูไปดูไปดู
ความด่าฟ้า การติดชื่อ การติดชื่อ
เฮ้ยแต่ภาพรวมเต้นดีขึ้นเยอะเลยว่ะ
นี่
เออเต้นดีขึ้นเต้นดีขึ้นอาใส่แรงความแซ่บมาอีกนิดนึง
ฉันชอบอันนี้มากแบบ
เป็นไงบ้างครับต้าห์อู๋ครับ
กินแมลงอิ่มแล้วครับ
กินแมลงอิ่ม
เรียบร้อยแล้วครับ
หนูรู้ การถ่ายทำมันดีมาก แต่ออกมาสวยมากถือว่าคุ้มนะ
ยังสบายอยู่ยังโอเคยังไหวเนาะ พี่โยพี่โยยังไหวไหมคะ ยังไหวโอเคสวยมาก
ต้องขอขอหมุนอีกห้ารอบนะครับช่วงนี้มันกว้างมากเลยไม่น่ากลัว
ได้ แล้วโยชิเป็นไงครับไม่
กดดันแล้ว
สนุกแล้ว
พอพอเต้นไปรอบนึงอะไรเงี้ยมันก็ ดีขึ้นสนุกค่ะสนุกเลยตอนนี้
นี่จริงๆแต่ตอนสุดท้ายจะมีเฮลิคอปเตอร์มามารับโยชิไป
ก่อนเนี่ย
เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ เราเราไม่อยากจะละลาย
อยากให้ทุกคนอาย ตรงไปนะคะมองมองเลยไปเลยค่ะดูตรงไปข้างหน้า แต่ว่าถ้ากล้องมาเฉียงข้างหน้าถ้าแบบมีจังหวะไหนอยากเปิดมองกล้องทางนี้ได้
โคตรรักลายเต้นพี่อู๋
เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ ร้อนร้อนไม่อยากจะละลายละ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 ลายเธอมาทำให้ละลาย
โอ้โหคือความเสื้อ คือคนคนจะเต้นตามมัน หาเสื้อยาก อ้าว มีเสื้อแบบไหนวิ พี่อู๋ปั้นหุ่นดีมากอ่ะมีวินัยมาก
เป่าร้อนๆแบบโอ้
แต่เราไม่กล้าเห็นของหวาน
ไอร้อนอะไรแบบนี้
โอ้โห
เธอมาทำให้ละลาย
มาขอเออ ดี ยา
อันนี้คือเหงื่อจริงเพราะว่าร้อนค่ะ
ตาล้างปากแล้วล่ะ
เข้ามาเลยมาเผาได้ตามต้องการ อยากจะเริ่มตรงไหนให้เธอเลือกเอา
โหหุ่นแบบโอ้ god
แต่จะไม่ใช่แค่ฉันที่นอนแผดเผา เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ
พี่อยู่ไล่ dynamic ความฮอตให้หน่อยนะ โอเคแบบฮอตสู้กับพี่โยชิ เออ ถูกแบบนี้ถูกแบบนี้ถูก สามสองหนึ่งไป เออ
ยืดจริง ยืดแน่ ลายเต้นแบบ ตายอ่ะ รัว มืออาชีพมืออาชีพ ส่วนฉันขอขำก่อน ขำมาก Costume ดีว่ะ ดีมากเลย
โอเคค้างทีนึง
แรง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 
สองหนึ่งคิวค่อยๆไป
ใจมามีหัวใจมามี
เซ็กซี่เราได้ละ
โอ้ลูก โอ้ฉัน
แล้วกับอูตั้งแต่วันแรกคือทำ
ได้ได้ได้
Last Icon
อ่าฮะ
วันนี้ได้มาทำ เอ็ม วี เพลงให้อูเป็นไงบ้างคะ
มันแบบน้ำตาไหล กางเกงจากไซส์นี้เหลือไซส์นี้นึกออกไหม แล้วมันเก่งขึ้นร้องไห้ แกปะ ไอ้แล้วแล้วมันเก่ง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 
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
เนาะ
ทำฟรีมาตลอด
อันนี้ได้ตังค์ไหมคะ
ขอบคุณนะครับ
เก่งมากลูกมากร้อยล้านนะคะอันนี้
อ่าเรียบร้อยแล้วครับวันนี้
เรามาปั่นวิวกันค่ะทุกคน
คือถ่ายถ่ายจน burn ตอนเนี้ย burn ไปหมด
ใช่
ผิว burn ไปหมดเลย
ไม่ไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ตายอย่างเขียดนะครับผมอยู่ในห้องนี้นะ คือพี่โยชิสวยมาก ต้องฝากดู เอ็ม วี ด้วยทุกคนวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากๆเลยค่ะคือแบบว่ามันเป็นระยะเวลาที่แบบผ่านไปรวดเร็วนะ แต่ว่าเราเลิกกองดึกก็จริงแต่ว่า enjoy มากกับกองนี้
วันนี้มีซีนสวยเยอะมากครับ
นี่แหละ
คือแบบว่าไม่ใช่แค่พี่โยชิที่สวย แต่ว่าวิวแบบกล้องมันมันดีเนาะ
ถูกต้องค่ะแบบทุกฝ่ายแบบเต็มที่มาก แสงสีเอยเนาะแล้วก็วันนี้แบบฟ้าเป็นใจด้วยเพราะว่าจริงๆฝนตกตั้งแต่เช้าตอนแรกเครียดว่าอุ๊ยแต่แบบข้างบนดาดฟ้าแบบฝนจะตกหรือเปล่า แต่พอเราแบบถ่ายซีนดาดฟ้าคือฝนไม่ตกเลย
ใช่ทุกคน
ใช่ ถ้าตกมามีเรื่องแน่
เออเออ
เลย
เออเออ
อันนี้ก็ต้องฝาก เอ็ม วี ผมด้วยนะครับ เพลงละลายนะครับ แล้วก็ได้พี่โยชิมาเล่นใน เอ็ม วี ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะทุกคน
เต้นกันได้นะครับ ถ้าเต้นเซ็กซี่มากอ่า เจอกันครับ
เธอมาทำให้ละลายละละลาย
ก็จบไปแล้วนะคะกับ Behind the Scene ของเพลงละลายนั่นเอง ซึ่งทำดีทำถึงทำอีกค่ะ คือด้วยความที่พี่อู๋แบบ daddy อะตัวพ่ออะแก มันมีความแบบ โอ้ขลัง ใช้คำนี้ได้ป่ะคำว่าขลังอะไรเงี้ยแบบว่า ว้าวแบบ
Wow.
ทำถึงเลิศเลิศเลิศแล้วได้พี่โยชิมาอีกก็คือแบบโหสวยเลิศอ่ะแบบสับมาก แต่ขอแซวหน่อย ไม่หน่อย ขอแซว ขอแซวนะคะว่ากำลังใจดีเกินแล้วแบบ แกโคตรเลียวเลยว่ะฉันจะว่าคือพี่อู๋ขี้อ้อนมากแหมแบบจะถ่ายแล้วเนี่ย ไม่ไม่ทำไม่กินอ่ะเอออะไรอย่าง ไม่สนแต่เราค่ะ เฮ้ยบ้าก็คืออ้อนอ้อนฉ่ำไม่ว่าพี่อู๋นะจะแซ่บแค่ไหนจะแบบมีความแบบว้าวแบบตัวพ่อแค่ไหนจะอยู่กับออฟโรดคือแบบ เป็นบ๊อบแบ็ก แสดงว่าที่ออฟโรดไปให้กำลังใจอ่ะมันไม่ใช่อันนี้นี่นาแต่ว่าเป็นอีกอันหนึ่งเนาะแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังอะไรอย่างงี้ไม่เป็นไรแต่แบบ กำลังใจดีเลิศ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 ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ บ๊ายบาย